สวัสดีครับผมรัฐนะครับผมวันนี้เรามาดูเทคนิค การรั่วแบบช่างมืออาชีพกันนะครับผม นี่คือไม้คิ้วนะครับผมออกแบบสามเหลี่ยมนะครับผมคล้ายๆกับคมแฝกนะครับผม อันยาวแบบนี้ขายกัน120กว่าบาทเลยนะครับผม แนวที่ใช้จะปิดกับไม้คิ้วได้นะครับผมกระดูกงูใต้ลาโทบนลาโทแล้วก็กับอ่อนในแล้วก็ข้างเก่งเป็นต้นไปนะครับผมใช้ได้เลยนะครับผมเรามาดูวิธีปิดกันนะครับผมแนวที่เราจะปิดแล้วก็ตีไม้คิ้วนะครับผม เราก็ตีกับอ่อนในนะครับผมแล้วก็ใส่ชันไปก่อนนะครับผมตอกปิดเรียบร้อยแล้วก็ จะใส่ชันแบบนี้นะครับผมใส่ชันบางๆ แล้วก็เอาไม้คิ้ว แปะนะครับผม แปะเข้าไปนะครับผม แล้วก็เอาตะปูตีนะครับผมตะปูนี่จะใช้2นิ้วครึ่ง3นิ้วนะครับผม แล้วแต่ใช้งานนะครับผม วิธีตีก็ แบบนี้เลยนะครับผม ช่างไม้เขาเจาะรูไว้ให้นะครับผมกันไม้แตกนะครับผม แล้วก็จะตีเข้าไปนะครับผม ตีให้ชันมันปิ้นออกมานะครับผมกันรั่วได้ สุดยอดนะครับผม บางลำก็แนวเล็กนี่ เขาไม่ใช้นะครับผมถ้าแนวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่เขาใช้ตีไม้คิ้วกันทุกลำนะครับผม ข้างๆจะ ใช้ได้นานกว่านะครับผมถ้าเราไม่ตีไม้คิ้วนะครับผม ใช้ได้อายุสั้นหน่อยนะครับผมถ้าตีไม้คิ้วเข้าไปนี่ อาจจะใช้งานได้ ยาวกว่านะครับผม ก็วิธีตีไม้คิ้วก็จะประมาณนี้นะครับผมตีเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ข้างนอกนี่ เราจะปิดกาวปิดชันทับอีกทีนึงก็แล้วแต่เลยนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเทคนิคสไตล์ช่างหมันนะครับผม